หนึ่งสองอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามารู้จักวัดปราโมทย์นะคะ อยู่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรทราบไหมคะ วันนี้เราจะมาตัดกรรมค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพิธีตัดกรรมที่นี่นะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราระหว่างที่รอทำพิธีนะคะ หิวข้าวค่ะ เอ้ยหิวก๋วยเตี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักร้านเล็กๆนะคะ ที่อยู่ใต้สะพานทางตรงวัดนะคะ หน้าวัด นะคะ ร้านนี้อร่อยมากค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ลงไปได้เลยค่ะ ร้านจะอยู่ข้างล่างเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณค่ะ สูตรโบราณ นะคะ นี่ค่ะ ไปกันค่ะ เยี่ยม เบิ้ลชามที่สองค่ะ อร่อยอร่อย ชามที่สามค่ะ อร่อยอร่อย อย่าลืมถ้ามาวัดปราโมทย์นะคะ ให้มากินก๋วยเตี๋ยวใต้สะพานนะคะ อร่อยมาก อร่อยไหม อร่อย กี่ชามแล้วเราอ่ะ กี่ชาม ชามที่สามเหรอ เอาเอาอีกชามไหม ตรงนี้มันดูดิ ให้ดูว่าของเขาอร่อยจริง หมดทุกชามค่ะ เบิ้ลคนละสามชามค่ะ ถ้ามาต้องลองนะคะ อยู่ ใต้สะพานค่ะ จอดรถแล้วเดินมาใต้สะพาน ได้เลยค่ะร้านนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูขนมนะคะ มีขนมขายด้วย ขนมไทยๆนะคะ มีน้ำตาลด้วย ขออนุญาตถ่ายรูปนะ เอาไปลง ไปลงโซเชียล ไปโปรโมทร้าน <laughs> โปรโมทร้าน <laughs> พุทรานี่ขายไงกันเนี่ย เอ้ยมะมะเขือ อ๋อ อ๋ออันนั้นนั่นเหรอ นิ่ม นะคะ อันนี้คือทางเข้าวัดปราโมทย์นะคะ จะให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ ตรงศาลาข้างหน้านี้นะคะ จะทำพิธีตัดกรรมค่ะ นะคะ จะมีรอบสิบโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้เราไปจองที่ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวสิบโมงครึ่งเราจะเริ่มพิธีกันนะคะ ไปกันค่ะ นะคะ อันนี้ อันนี้วิหาร หลวงพ่อโตนะคะ องค์ใหญ่มาก แล้วก็อันนี้เป็นศาลา ที่ทำ พิธีตัดกรรมนะคะ บุญนะคะ ทำบุญถวายสังฆทานเบอร์โทรเจ้าวาดวัดปราโมทย์นะคะ ก่อนมาโทรมาได้ นะคะ มาสอบถามได้ นะคะ อันนี้ อันนี้เขาจะทำพิธีตัดกรรมรอบสิบโมงครึ่งค่ะ นี่ก็จะมีสังฆทานให้อยู่นะคะ หลวงพ่อโตค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น เข้าไปไหว้กันนะคะ งดงามมากค่ะ นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราไปเอา ดอกไม้ธูปเทียน ก่อนนะคะ เราได้ดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป จุดธูปไหว้กันค่ะ มาค่ะ เราไปจุดข้างในกันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาขอโชคลาภหน่อยนะคะ
ด้วยเท
เลิยเชิญ
น สา
สาธุ
ธุ โยมเอาสังฆทานมาถวายนะอาจจะเพาะสังฆทานนะ เมื่อคุณโยมทุกท่านเอาเส้นผมใส่ในดอกบัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณโยมที่มาทำพิธี
เดี๋ยวเราจะเอาดอกบัวที่ตัดเส้นผมใส่ไว้นะคะไป โยนน้ำ ก่อนโยนเราต้องตั้งจิตอธิษฐานก่อนนะคะ ลูกขอตั้งจิตอธิษฐาน ลูกขอ ตัดกรรม ขอให้สิ่งไม่ดีลอยไปกับสายน้ำขอให้สิ่งไม่ดีจงกลายเป็นดีขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ คนดีๆมีโชคมีลาภนะคะ สาธุขอให้ค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆค่ะ